ครับ คุณพี่คุณเพื่อนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ครับวันนี้มาเบิ่งแม่น้องพรเย็บลอบกุ้งครับผม เย็บลอบกุ้ง ลอบกุ้งใส่อยู่โค้งแล้วพี่น้องนี่ กำลังเป็นรูปเป็นร่าง ให้แม่พรทิพย์เป็นผู้เย็บพ่อคำเพชรเป็นผู้นั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
เฮ็ดอิหยังน้อเจ้าหัน
หยิบอันดักกุ้งนี่ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ลอบกุ้งลอบกุ้ง
ลอ บกุ้ง
ลอบใส่กุ้งพี่น้องเฮาไปใส่น้ำโขงที่พ่อคำเพชรเคยลงคลิปตั้งแต่ปีกายพุ่นนะ ลงไปโขงยามมื้อแลงใส่ลอบกุ้งนี่แหละนี่ ยามมื้อเช้าเฮาก็พยายาม
หยิบรอบนอก
กุ้ง กุ้งฝอยกุ้งอันนี้มันถูก นี่พี่น้องการเฮ็ด อันนี้เป็นได้โครงเหล็กอย่างดีพี่น้องพ่อคำเพชร
ออกแบบบ่
ออกแบบได้เหล็กเส้นเหล็กสามเนาะเฮาไป เฮ็ดให้มันมุ่นมันกลมแล้วไปเชื่อมพี่น้อง นี่ลอบกุ้ง ตอนนี้กำลังเย็บรอบนอกมัน เย็บรอบนอกอยู่พี่น้อง
เครื่องมือชาวประมง
เครื่องมือชาวประมงหาปูหาปลา
เครื่องมือ
แม่พรทิพย์เป็นผู้เย็บ
เป็นช่างประจำตัว
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพ่อคำเพชรก็ได้เพิ่งมาเฮ็ด นี่ละหลังแรกปีนี้ได้นี่
หัดเฮ็ด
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 มันว่ายากโตเย็บอันนี้มันพี่น้องเย็บไหล่เย็บง่ามันนี่ เย็บง่ามันนี่ยากหลาย
ตัดแล้วตัดอีก
เพื่อสิแล้วตัดแล้วตัดอีกมันจังสิลอบไปถ่ายมันพุ่นเนาะ อันนี้คือลอบกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านพ่อคำเพชรสิพากันเฮ็ดแนวแยงเขียวแนวนี้ล่ะเฮ็ด อันแยงเขียวแบบนี้ได้เฮ็ดลอบกุ้งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปเดี๋ยวก็สิแล้วแล้วล่ะ
เออสิแล้วแล้ว
รอบนอกแล้วค่ะ รอบนอกนี่ก็แล้วเลยเนาะ
แล้วเลยแล้วบัดนี้
น้ำก็สิขึ้น พอคำเพชรเพิ่นก็สิใส
ฝนสิตกน้ำก็สิขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
่เบ็ด
ใส่เบ็ดใส่อันนี้เฮาคือเก่าหั่นล่ะ
ใส่ หาปูหาปลา เครื่องมือเพิ่น
บ่พอดอกแยงเขียวก็ได้สิได้ไปซื้ออีกก็ ซื้ออีกอยู่4เม็ดพู้นเบิ่งล่ะ
บ่พอบ่
บ่ ซื้อมาเพิ่มอีก4เม็ด เหลือก็เหลือพอกระเทินสิได้ตัด สิได้เพิ่มอีก4 เมตร
เมื่อคืนนี่ฝนตกมีแรงอยู่เนาะเฒ่า มีแรงเย็นดีเนาะ
โอ้ยก็มีแห้งแล้วเว้ย อากาศก็เย็น ต้นไม้ในโรงเรียนก็สดชื่นพี่น้องเอ้ย ฮะ
ข้อยละมีแรงมีแรงสบายสดชื่นมันบ่ตกมาหึงแล้วเนาะ
ฝนบ่ตกมาเป็น2 อาทิตย์3 อาทิตย์ซ้ำว่าเนาะ หากก็มาตก
อืม บ่แม่นเห็ดสิออกบ่จักล่ะมันตก
ก็เริ่มแล้วมันร้อนมาหลายอาทิตย์แล้วมันก็ฝนมาตกเห็ดมันก็สิออกแล้วบัดนี้ บ่ไปไสดอกเห็ด
บัดแล้วเราไปหาเนาะ ไปเนาะ
จักแหล้วเบิ่งซะก่อนไปก็ไปตั่ว
ฮ้วย พายกะตาน้อยคือได้
มีเวลาก็ไปแล้วหาเห็ด
ไปแล้วนี่ เห็ดก็อยู่ใกล้ๆทางนี่นะอยู่แถวนี้นี่ล่ะมั้ง จอดลงไปโลด
หยิบเราก็ยักๆกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยักยักยักไปเป็นล็อกเป็นล็อกแนวนี้
สอดเข้าไป
มันจั่งสิอยู่สิแน่นเนาะ แม่วันทิพย์หยิบสิแล้วล่ะ สิได้ไปซื้อแยงอยู่แหล้ว ว่าเหลือแต่หยิบ ร้อยต่อกัน หยิบมาคู่กันตอนนี้แล้วก็หยิบต่อกันมื้อนี้ได้คือสิแล้วดอกมื้อนี้ จะลงไปไว้เรื่อยๆน้ำโขงขึ้นแล้วเราก็ใส่โลดล่ะ
อันนี้คือเครื่องมือดักกุ้ง
ดักกุ้ง
ใส่เบ็ดใส่เพียเนาะ
ปลาก็ถือคือกัน ปลาน้อยปลาขาวเข้ากันสนั่นได้นี่ก็ได้ เห็นว่าแนวนี้ก็ได้
บ่แม่นแต่กุ้งอย่างเดียวเนาะ
ฮะ พี่น้อง มาเบิ่งด้านข้างฝั่งนี้นำเนาะ เดี๋ยวหยิบไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ อันบาดแล้วพ่อคำเพชรก็ สิให้ถ่ายสิถ่ายจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกสิหยิบให้แล้วมื้อนี้ล่ะ
แล้วก็เอาลงไปเรือ
เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิไปซื้อแยงมาต่อกันนี่ก่อน มันต้องซื้อแยงเขียวมาต่อมันบ่พอม้วนหนึ่งแล้วบ่พอ สิหยิบซอยกันล่ะกับแม่น้องพรทิพย์เดี๋ยวไปเอาแยงก่อน
ใช้กรรไกรข้อย
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วลอบกุ้งใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้จะแล้วเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง สิลอบปากแล้ววะ <coughs> ปากมันสิลอบแล้วเนาะ
รอปากแล้ว จักหน่อย
เอาให้แล้วมื้อนี้ละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
จังได้ก็แล้วมัน จังได้ก็แล้วมัน
จังได้ก็แล้วเนาะ
อ่า
จังได้ก็แล้วจังได้ก็แล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้ม ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ยบ่แดดปานใดได้มื้อนี้ใด อากาศเย็นสบายว่าฝนตกก็เริ่มพายุสิเข้าแล้วล่ะพี่น้อง พายุเข้าแล้วล่ะทราบเบิ่งข่าวเนาะ ทุกพื้นที่ทุกภาค อีสานตอนล่าง หรือว่าพี่น้องทางสป.ลาวก็เริ่มจะมีฟ้ามีฝนเข้ามาได้เฮ็ดไร่ใส่นากันนั่นล่ะเฮาสดเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วฝนจะมาแล้วเด้อ ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว ส่วนน้ำทิพย์ก็ป้อนทิพย์ เล่นลูกบอล ลูกวอลเลย์ พูน่า มาสอนเสียงเด้เนาะ
เสียงกัน เสียงบ่ต้องห่วง
ส่วนพ่อกับแม่ พ่อเป็นผู้ถ่ายคลิป แม่เป็นคนเย็บลอบกุ้ง <laughs> พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครอบครัวพ่อคำเพชรเนาะ มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ
ให้กำลังใจแม่น้องพรแม่จ้า
วันเสาร์ที่22มื้อนี้ ถือโอกาสนั่งพักผ่อนหยิบลอบกุ้งไปนำพี่น้อง ลงไปใส่อยู่โค้งพอได้ อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดใส่กางไปนำยามมื้อแลงยามมื้อเช้าไปยาม เฮ็ดลอบกุ้งก็ใส่ตอนแลงตอนเช้าไปยาม พ่อคำเพชรก็พักอยู่เฮือนหลังนั้นล่ะพี่น้อง บ้านพักของโรงเรียนเนาะ เฮ็ดนั่นแต่งนี่ครับ พออยู่ไป บ่ทันได้เกาะทางหน้าสำหรับบ้านพักก็ได้จะเกาะทางหน้ามาอีกอยู่ จังสิ มีหม่องนั่งหม่องเล่นเนาะ กันแดดนำ ยามมื้อเช้าแดดสิส่อง แล้วพ่อคำเพชรจั่งสิเฮ็ดก่อมาทางหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับบ้านพักก็ได้ ตอนนี้เฮ็ดอย่างอื่นไปซะก่อน ใช้เวลาอีกจักหน่อยเนาะ จักอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นละ พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันตอนแล้ว ตอนแม่น้องพรเย็บแล้ว มันสิเป็นลักษณะแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง
นี่ยุงกัด
โอ้ย ยุงก็พอยุง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว
ยุงตัวน้อย
อันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่าง ลอบใส่กุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว สิเอาให้แล้วมื้อนี้ คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน ท้องฟ้าก็ครึ้ม อ้าว ฮ้อน อากาศก็ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอ้าว ตกก็ตกพอส่ำนั้นแหละ บ่แฮง
เย็นอยู่จักหน่อยอยู่ดอก
ปกติเพิ่นสิให้ช่างร้านตัดผ้าเย็บผ้าเย็บให้เนาะพี่น้องเนาะ แยงเขียวๆ นี่ แต่พ่อคำเพชรมาเย็บเอาเอง เย็บหลายมื้อแล้วล่ะวะ เย็บง่ามันนั่นติหลายมื้อ เพื่อสิแล้ว เพื่อสิได้รูปได้ทรง
บ่แม่นของง่ายเนาะ
เฮาเย็บเฮาห้อยเพื่อสิแล้วเนาะ
เบิ่งมันคือสิง่าย แต่มันก็บ่ง่ายเด้อ